แล้วก็จะมีแหมตัวหนึ่งครับตัวนี้ ตัวนี้จะเอาไปติดของหมู่บ้านหรือว่าบ้านพ่อหลวงเลยครับคือถ้าตัวนี้มัน วัดระดับตัวนี้ก็จะแจ้งเตือนครับเป็นเสียงครับเป็นเป็นไฟครับ เป็นไฟข้างหน้าครับหมื่นหมื่นห้า
หมื่นห้า
ครับ
กับเทคโนโลยีที่แจ้งเตือนที่ ที่ใช้ในปัจจุบันเนี่ยอันเนี้ยอันไหนถูกกว่าแพงกว่ากัน
เอ่อน่าอันนี้มันเป็นเป็นงานเหมือนเป็นงานวิจัยเลยครับว่าคมเลยครับ เดี๋ยวเราจะมีพัฒนาเวอร์ชั่นต่อไปอยู่ครับขึ้นตามระดับน้ำขึ้นไปครับ นี่เราตั้งไว้เจ็ดระดับครับก็มีแล้วมีอย่างระดับน้ำมันเป็นยังไงครับ
เขาก็คือ
เริ่มแห้งละปานกลางระดับน้ำต่ำเนี่ยครับ แต่ว่าฟังก์ชันที่เรา แม่ริมครับแม่ริมครับที่แม่ริมครับบ้านเนี่ยครับ ก็เนี่ย ต่างๆเป็นอันนี้เป็นแบบคอนพูดออคอนเซ็ปต์ของของเครื่องเนาะแต่มันอาจจะยากกว่าจะแจ้งลงมาอย่างชาวบ้านอาจจะมาตัน มาตันได้โดยที่แบบมีการชาร์จโซลาร์เซลล์เนี่ยจะใช้ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ พอเราเปิดเครื่องมาตอนแรกมันก็จะแจ้งเตือนระดับระดับน้ำครับ กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยครับ ทีนี้ตอนนี้เหลือแบตก็มีเก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์เนี่ยครับเพื่อวัดระดับน้ำถ้า เอ่อเซนเซอร์เวลาน้ำมันขึ้นมันจะขึ้นเป็นระดับครับเราไม่ได้บอกว่าวัดแบบถ้าน้ำป่ามาพุ่มรอบเดียวมันก็เครื่องมันก็คงไปหมดแต่ว่า วัดการขึ้นของน้ำก็ การแจ้งเตือนก็แจ้งเตือนเป็นระดับครับแล้วก็ส่งข้อมูลไปในไลน์ซึ่งไลน์เนี่ยจะเป็นไลน์กรุ๊ปของหมู่บ้านหรือว่าของพื้นที่ที่ มีชุมชนที่มีความเสี่ยงที่จะเกิดภัยน้ำท่วมเนี่ยครับมันก็จะขึ้นเป็นระดับระดับระดับไปครับโดยว่าระดับนี้น้ำใกล้ล้นตลิ่งนั่นเนอร์เครื่องเตรียมพร้อมเครื่องอย่างเงี้ย
อืม เพราะนี่สามารถไปไว้ใน อ่าในลำน้ำในนี่ไว้
ครับผมไอ้ตัวนี้เอาไว้ไว้ในน้ำครับตัวนี้ไว้บนฝั่งครับแล้วก็ส่งข้อมูลเป็น ไอ โอ ที ใช้ ซิมโทรศัพท์มือถือครับส่งมา
ลำดับต่อไปนะคะ ขอเชิญท่านผู้บริหารค่ะ
ในส่วนของพิธีลง พิธีบันทึกข้อตกลงนะครับ ความร่วมมือทางวิชาการโรงเรียนวัฒโนก็ได้ แจ้งไปแล้วว่าวัตถุประสงค์ของการลงนาม